กินไวน์ที่บ้านนี่แหละครับ เพลินที่สุดแล้ว วันนี้อิตาเลียนหน่อยนะบาบารัสโกปี 2019 แอลกอฮอล์ 13% ครับ สักนิดนึง สีใสเชียว character นะอิตาลีครับ ไวน์จะฝาดหน่อย ขวดนี้น่าจะต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมง เปิดไว้อย่างเนี้ย ผมรอไม่ไหวแล้วครับ อันนี้เลย decanter เติมอากาศ
รูปร่าง
กลิ่นเนี่ยนุ่มเลยอะ
รอเอา
ได้ที่เลยนะครับ ประหยัดเวลาไปครึ่งชั่วโมง เชียร์ส